รถจักรยานยนต์นะคะกรุณาเคลื่อนย้ายรถของท่านออกเลยค่ะเพราะว่ามีรถเข้ามานะคะ อ่าไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่ออกเลยค่ะไม่ใช่ออกเลยนะคะ
เบอร์เจ็ดเนี่ยหนึ่งเก้าเจ็ดเนี่ยเหรอ
อ่าแล้ว เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริเวณประตูทางเข้าช่วยช่วยดูนิดนึงนะคะถ้าไม่ใช่รถส่งหีบบัตรเลือกตั้งอย่าเพิ่งให้เข้ามานะคะ
ใช่
ที่สละเวลาของท่านออกมานะคะใช้สิทธิ์ในการเลือกที่ร่วมมือร่วมใจกันนะคะในการปฏิบัตินะคะ ในนามของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับผลคะแนน ก็น้องเข้าไปข้างในเลยค่ะโอ้ยเดี๋ยวทับหัวเดี๋ยวทับหัวเดี๋ยวทับโชเฟอร์ได้ไงเนี่ยอุตส่าห์ขับรถพามา อ่าใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะอ่าปิดฝากระโปรงรถ อ่าได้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 ไม่เป็นไรน้องจอดเลยน้องกุญแจอยู่ไหนน้องทิ้งไว้แถวเนี้ย
ปิดกระจกก่อน
อาสุก็เข้าไปนั่งตบอยู่ในรถสิ แหมเป็นห่วงน้องเขาเหลือเกินถามเมียที่บ้านหรือยัง หน่วยนี้ที่ที่มาถึงช้าเพราะว่าติดปัญหาในเรื่องของกระแสไฟฟ้าด้วยนะคะ
เซ็ตนานไหม หกร้อยกว่า แปดแปดเจ็ดหกเจ็ดหก แปดสองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ หกร้อยเจ็ด
บัตรไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครผู้ใด
จ้ะ สกอร์ตามเขาอยู่สิบสิบเจ็ด
ดีสาม ดีสาม
ประมาณยี่สิบ
ดีหนึ่ง
ตอนอบจไม่มีคนมาดูเลย แปด แต่เทศบาลคนเยอะมากเลย
ดีสาม
อบจไม่ดูพวกเราเลย นู่น
ดีสาม
บัตรดีเบอร์สาม
ดีสาม
บัตรดีเบอร์สาม
ดีสาม
บัตรดีเบอร์สาม
ดีสามที่เขาไม่มีผู้สมัคร สาม
ดีสาม
ดีสาม
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสาม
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 ไม่ประสงค์ลงคะแนน ดี
ดีสอง
ดีสาม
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 ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ไม่ประสงค์ลงคะแนนนะครับ
ไม่ประสงค์ลงคะแนนค่ะ
ดีสาม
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 ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดีสาม
ดีสาม
เจาะทะลุตรงกลาง ไปเช็คกับทุกไล่กับทุกทุกไอ้นี่เนาะ โอเค ทุกหน่วย
ดีหนึ่ง ดีสาม ดีหนึ่ง ดีหนึ่ง ดีสาม ดีสาม
มัดอันนี้ก่อนใช่แล้วก็มารวมถุงถุงเดียวเลยโอเค อ่ะซ้อนไปเลยเอาเอาเอา
น่าจะใช่
ขยับป้ายขยับป้าย
ร้อยเจ็ดสิบสอง
ไปห้ากิโลนะ
เปลี่ยนแล้วพี่
อ๋อแล้วอันนี้แยกมาแยกของหลายอย่าง
ก็ไม่
<laughs>